กำลังจะขายดีครับ ฝนเหมือนมาตกครับผม เบิ่งการป้องกันของเรา กำลังเริ่มรินมาแล้ว นะครับ การป้องกันฝนก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับ เพราะว่า บ่คิดว่าจะ มีฝน นะครับผม ของที่อยู่บนรถก็ นี่นะครับ คลุมด้วย เป็นผ้าใบนะครับ แล้วก็เสื่อน้ำมันยางพารา เสื่อยางพารานะครับ ผ้าอันนี้คลุมบ่ให้มันปลิวนะครับผม นี่พี่น้อง โอ้ ชีวิตพ่อค้าผลไม้ ผลไม้ ริมทางนะครับ ฮ่มเฮาอยากน้อยจักหน่อย ครับ ตัวเล็กก็เก็บไปแล้วนะครับ เพราะว่าคงจะกันฝนบ่ได้นะครับ ฮ่มเฮามีอันเดียว อันน้อยๆนี่ นะครับ ฝนตกหน้าหนาว รู้สึกว่าจะเป็นพายุนะครับ เป็นพายุน้อยๆ พาเบิ่งบรรยากาศนะครับ หลายคลิปหลายตอนก็เบิ่งแต่ตอนสบายนะครับผม อันนี้ก็เบิ่งตอนลำบากบ้างนะครับ เบิ่งตอนลำบากบ้าง ฝนตกมาแล้ว เฮาก็ย่นร้านเข้ามา เหลือโต๊ะเดียวครับ แล้วก็เอาฮ่ม กันได้แน่บ่ได้แน่แหละพี่น้อง กำลังรินริน มันจะรินหรือมันจะตกแท้วะ ผลไม้เฮาก็สิมีแค่ แตงโม แตงโมลูกพลับนี่นะครับ ที่โดนน้ำบ่ได้นะครับ ลูกพลับนี่ก็พอโดนได้แน่อยู่นะครับ แต่ว่าเวลาไปเก็บมันสิเก็บบ่ได้นะครับ พยายามอย่าให้โดนน้ำ อย่างอื่นก็ได้อยู่ครับ ถืกนิดถืกหน่อยได้อยู่ ครับ เบิ่งของที่เฮาเก็บกัน พอกันได้อยู่เด้ครับ แต่ว่าคันตกแบบ เทน้ำเทท่านี่ก็ รับบ่ได้คือกันนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เตรียมพร้อมมา พอฝนตกแล้วเปิดเบิ่งเฟซค่อยเห็นว่าเป็นพายุนะครับ คันฝนตกนะครับเป็นธรรมดานะครับที่จะเงียบแล้วนะครับยอดขายก็เงียบแทบจะหยุดนิ่งเลยแหละครับ ซื้อขายกันลำบาก นะครับเพราะว่าฝนตกฝนลง โอ้ จะ เป็นคลิปสั้นๆนะครับพาเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกนะครับว่าเตรียมตัวกันจังไหนนะครับ นี่นะครับ คือสิมาแท้แล้วล่ะบัดนี้ คงจะมาแท้แล้วมาแท้แล้ว หนาเม็ดแล้วหนาเม็ดแล้ว คันบ่ไหวก็คงต้องเก็บกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงบ่ายโมง บ่ายโมง 20 นาที ตกซื่อๆใครได้ลมพร้อมนี่ปัญหามันน่ะ นี่ครับต้องจับไว้ตลอดได้ห่มก็เลย เริ่มเปียกแล้ว เอาจริงแล้ววะ เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเริ่มเปียกแล้ว นั่นครับลมหนาวพร้อมได้นี่ มาแบบไหนเนาะ ถุงหมักไหม้เฮาเดเป็นจั่งใด เริ่มมีเปียกน้ำจักหน่อยนะ กันบ่ค่อยได้นะห่มเฮาหน่อย ฝนก็ฝนเอียงๆเนาะฝนลมพร้อม สู้ต่อไป สู้จนสู้บ่ได้พู้นละ นะครับทางอื่นเป็นคือกันบ่น้อครับผมขายของหน้าฝนคือว่าล่ะครับ เอาครับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ กันบ่คือก็คือสิได้เก็บแล้วนะครับผมสวัสดีครับ เอาแล้วเอาแล้ว